เขาคือสารีบุตรเขาคือโมคะลานะเป็นสิทธิ์ของสัญชัยมุนีพวกเขาอยากบวชเป็นภิกษุพวกเขาจึงพาเพื่อนมาด้วยพวกเจ้ามากันหมดท่านสัญชัยมุนีคงเจ็บปวดมากเขาอนุญาตให้พวกเรามาเอง เขาช่างใจกว้างยิ่งนะพวกเราไม่มีดวงตาวิเศษเรารู้ข่าวการมาถึงของท่านรู้สึกว่าท่านจะช่วยไทบาให้เราได้เราได้เห็นท่านแล้วรู้ว่าพบเป้าหมายของชีวิตแล้ว อย่าปฏิเสธเราเลยได้โปรดเมตตาเราด้วยในเมื่อพวกเจ้าเริ่มก้าวแรกมาแล้วข้าก็เจ้านำทางเจ้าไปสู่เส้นทางเส้นนี้เอง ได้อะไรจากการทำสมาธิไม่ได้เลยข้าเสียความโกรธข้าเสียความทุกข์ข้าเสียความกังวลข้าเสียความไม่มั่นคงข้าเสียความกลัววัยชราและข้าได้ชัยชนะเหนือความตาย ภิกษุทั้งหลายตอนนี้ข้าปฏิบัติตนอย่างดีที่สุดหากว่ามีไฟไหม้ป่ามันจะเผาผลาญพืชพันธุ์ต้นไม้ที่ขวางทางอยู่เพื่อลุกลามต่อไปยิ่งเผาผลาญเชื้อเพลิงเท่าไร่เปลวไฟยิ่งร้อนแรงเท่านั้นเชกเช่นเดียวกับการประพฤติท,ที่ไม่ดีมันจะร้อนแรง หากเรายิ่งเติมเชื้อฟืนความโกรธความกังวลความโลภความกลัวมันจะยิ่งร้อนแรงมากขึ้นหากเรายิ่งโหมกระพือใส่มันไฟแห่งความเกลียดชังจะอยู่ไฟแห่งความละโมบจะอยู่หากเรายังคงยึดติดกับเรื่องทางโลก หากคนเราจดจ่อแต่กับการได้มาซึ่งวัตถุยิ่งได้มามากเท่าไหร่ก็ยิ่งวุ่นวายมากขึ้นเท่านั้นเขาจะไม่มีวันพอเขาจะอยู่ด้วยความหวาดกลัวหากเราตัดความมั่งมีออกซะหรหากเราตัดสิ่งกีดขวางออกไปได้ละ่ะเราก็จะไม่ต้องกลัวอนาคต หรือจมปลักอยู่กับอดีตเราจะเป็นคนที่มั่นคงเราจะอยู่กับแต่ละช่วงของชีวิตเราจะตั้งตนอยู่ที่จุดศูนย์กลางไม่เอ็นไปซ้ายขวาเราจะมีแต่ความสุขเราจะไม่อยากได้อยากมีแต่เราจะได้รับ ความสุขจากโลกใบนี้